คุณพัชรีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณสุภารีค่ะ
มันอยู่ในสายไหมหรือว่าอยู่ <laughs> หรือว่าอยู่นอกสายอ้าวคุณพัชรีไลฟ์หยุดอีกแล้วไอโอเคมาละ
ค่ะ เออ
<laughs> ตกลงอยู่ในสายไหมคะคุณพัชรีคะ
อยู่ เอ
ใช่ไหมเมื่อก่อนมันมัน
อยู่ในสายสนทนาได้ไหมอะ
โอเค อยู่ในสายสนทนา เมื่อก่อนเราจะแบบ phone in ผ่านทางโทรศัพท์ใช่ไหมเพื่ออะไรแล้วเราจะใช้คุ้นชินว่าอยู่ในสาย <laughs> ตอนนี้เราเข้ามาเห็นหน้าจอกันชัดๆแบบนี้ผ่านหน้าจอซูมนะคะ อยู่ในซูมโปรแกรมซูมเรียบร้อย สดทั้งหน้าทั้งเสียงเห็นชัดขนาดนี้นะคะ <laughs> ฝากกดติดตามหน่อยแล้วกัน คุณพัชรีเสียงคุณพัชรีเบามากอ่าเสียงคุณพัชรีเบามากอีกแล้วงั้นดิฉันจะต้องเพิ่ม
ค่ะ
volume ใช่ไหมอ่าใช่ใช่วันก่อนเสียงของคุณชานุพงศ์ก็เบามาก ตอนนี้ดิฉันปรับ volume ของคุณพัชรีเพิ่มขึ้นอ่าคุณพัชรีลอง say hi ดูอีกรอบนึงค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะได้ยินชัดเจนไหมคะ
อ่ามีความรู้สึกว่าเสียงไม่เต็มเสียงคุณพัชรี
เอ๊ะหนูเร่งเสียงหมดแล้วเนาะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คลำโพงให้อีกทีหนึ่ง
เหรอ โอเคเสียงมันอู้อี้อ่ะคุณพัชรี
เออ
เสียงมันอู้อี้
เออยังอืมเสียง speaker โอเคมันลำโพงแล้วก็ไมค์ก็ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะแล้วก็ยังไงอีก
เบา อ่าฮะ
ถ้าดูเช็คดูแล้วก็ ขยับมาต้องขยับมาโอเคชัดเจนไหมคะชัดขึ้นไหมคะ
ดีขึ้นค่ะดีขึ้นค่ะดีขึ้นอ่าโอเค
อ่า อาจจะอาจจะตำแหน่งในการวาง
นะ อาจจะต้องอยู่อยู่ใกล้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคุณพัชรีนะคะว่าที่ร้อยตรีหญิงพัชรีประเทศนักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดจากห้องใหม่ใช่ไหม <laughs> ห้องใหม่
เออไม่เชิง เอออะไรนะยังยังไม่เชิงว่า ห้องใหม่แต่ว่าเป็นเครื่องเครื่องที่แบบใช้ชั่วคราว
อ๋อเป็นหมายถึงว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการรายงานชั่วคราวว่างั้นเหอะอ่าโอเค
ใช่
เบาคุณธนพรยังเบาอยู่อีกไหมคะยังไงส่ง
ใช่
message มาบอกสุภาวดีหน่อยนะคะแล้วก็ขออนุญาตทักทายเดี๋ยวนะเข้าไปดูคนที่ชมไลฟ์อยู่ในแพลตฟอร์มเดิมนะคะมีเข้ามาทักทายหรือยังสวัสดี morning วันพุธเริ่มต้นกันเลยค่ะภาพแผนที่อากาศผิวพื้นวันนี้ค่ะคุณพัชรีคะ
อ่าในภาพแผนที่อากาศผิวพื้นวันนี้นะคะเราก็จะเห็นเป็นร่องมรสุมนะคะพัดผ่านอยู่ทางด้านภาคเหนือนะคะอ่าไปทางด้าน ทะเลจีนใต้เอ้ยไม่สิทางด้านอินเดียนะคะขอโทษนะคะก็คืออ่า ลักษณะแบบนี้นะคะทำให้โซนภาคเหนือแล้วก็ฝั่งตกของประเทศไทยเรายังคงมีฝนได้ค่อนข้างดีนะคะในส่วนของภาคใต้เราช่วงนี้ก็อิทธิพลมาจากตัวมรสุมนะคะตะวันตกเฉียงใต้นะคะ
ค่ะ อือฮึ
ซึ่งตอนนี้ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นฝน ฝนฝนฟ้าคะนองบ่ายค่ำนะคะเหมือนเดิมแต่ว่าเปอร์เซ็นต์อาจจะลดน้อยลงนะคะกว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะ
คุณธนพร คุยมาบอกว่าไม่ค่อยได้ยินเลยค่ะเสียงคุณพัชรี
เดี๋ยวลองให้งั้นหนูลองเปิดไมค์ โอเค
อ่ะ
ลองเปิดแล้วนะคะ
โอเค
ชัดขึ้นไหมแต่ได้ยินเสียงสะท้อนหรือเปล่า
คุ คุณธนพรคือปัญหาเกิดขึ้นในแพลตฟอร์มใหม่คือ ยิ้มสวยอีกแล้ว จะจับอะไร จะจับอะไรได้ทุกอิริยาบถขนาดนี้ โอ้ยตายแล้ว คุณพูดอย่างนี้ยิ้มสวยอีกแล้ว คุณมัชรีมีกำลังใจในการยิ้มให้ดิฉันบ่อยๆ จะบอกว่าอะลองฟังดูว่าตอนนี้มีเสียงสะท้อนอีกไหมนะคะ มีเสียงก้องอีกไหมนะคะ โอเค เราไปต่อกันที่ลักษณะของภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
ค่ะพอมาโซนของภาพถ่ายดาวเทียมนะคะอ่า แนวอันนี้ภาพถ่ายดาวเทียมหาย <laughs> โอเค โอเค วันนี้หายไปสองภาพอ่าสำหรับภาพถ่ายดาวเทียมวันนี้เราก็จะเห็นว่าในโซนของภาคใต้เรานะคะมีนะคะมีเมฆนะคะอยู่ทางตอนบนนะคะของภาคซะส่วนใหญ่เดี๋ยวอีกอีกช่องหนึ่งหนูใช้เป็นเรดาร์แทนเมื่อกี้เช็คแล้วเจอแค่ท็อปชาร์ตหายแต่ตอนนี้ดาวเทียมหายด้วยโอเคค่ะ
โอเค ไม่เป็นไร คนคนคน เสียงดีขึ้นแล้วค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ แสดงว่าเมื่อกี้
โอเค
เมื่อกี้คุณพัชรีปิดไมค์ใช่ไหม ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ตอนนี้เปิดไมค์อ๋อ
ใช่ค่ะ
โอเค แล้วแล้วเสียงดีขึ้นแล้ว หมายถึงเสียงคุณพัชรีอ่า smooth แล้ว เสียงกล้องยังเพิ่มอีก ยังมีอีกไหมคะ เออ บอกนิดนึงนะคะ โอเค ไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศนะคะอ่าอ่าภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของชุมพรค่ะ
ค่ะในส่วนของเรดาร์ชุมพรนะคะเราก็จะเห็นว่า มีฝนนะคะเป็นฝนกำลังอ่อนกำลังแรงนะคะแต่ว่าตอนนี้ยังอยู่ทางด้านเมียนมานะคะเนี่ยเนาะอยู่ทางด้านเมียนมาแล้วก็มีบางส่วนอยู่ทางด้านประจวบกับชุมพรยังเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางอยู่ดังนั้นประจวบกับชุมพรตอนบนเนี่ยเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะมีฝนหนักได้นะคะบางแห่งนะคะแล้วก็มีฝนเล็กน้อยอยู่ทางด้านสุราษฎร์ตอนบนกับชุมพรตอนล่างด้วยนะคะเช้านี้นะคะ
ค่ะ โอเค ไม่มีค่ะ โอเคนะคะ จะได้ไปต่อได้นะคะ อ่าภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์สทิงพระสงขลาค่ะ
ค่ะในส่วนของสทิงพระวันนี้นะคะจะเห็นว่าโล่งเลยนะคะในส่วนของภาคใต้ตอนล่างถือว่าวันนี้ฝนน้อยนะคะมีแค่ฝนฟ้าคะนองในอ่าวไทยนะคะหน้าจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะหรือว่าทางด้าน เอ่อที่ติดกับทางระโนดนะคะออกไปนะคะในทะเลเนี่ยก็จะเห็นเป็นฝนฟ้าคะนองกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มก้อนๆตรงนี้ก็ พี่น้องชาวเรือชาวประมงสามารถเดินเรือหลีกเลี่ยงได้นะคะก็ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้อันตรายมากแต่อย่าอย่าผ่าเข้าไปข้างในก็พอนะคะค่ะ
หมายถึงอะไรผ่าคะ <laughs> ใช้เส้น
อ๋อหมายถึงว่าอย่าขับผ่าน
เออ โอเค
<laughs> อย่าขับผ่านเข้าไปข้างใน
ดิฉันก็ว่าอะไรผ่าคะแหม คุณจรนาราธิวาสมาแล้วนะคะโอเคนาราธิวาสวันนี้มีฝนไหมคุณจรรอสักครู่หนึ่งค่ะตอนนี้คุณธนพรคอมเมนต์มาบอกว่าชัดเจนทั้งภาพและเสียงโอเคนะคะขุมเอ่อรูขุมขนก็น่าจะเห็นชัดด้วยใช่ไหมคะ ภาพริ้วรอยของหน้าดิฉันก็ดิฉันก็จะใช้ตัวช่วยหลายๆตัวช่วยแล้วนะคะแอปนู่นแอปนี่นะคะไม่แน่ใจว่าคุณอวยชัยสวัสดีจากชัยบุรีสุราษฎร์รอเลยค่ะคุณอวยชัยคะไปต่อกันเลยค่ะคุณพัชรีคะสำหรับพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ
อ๋อในโซนของภาคใต้ฝั่งออกนะคะวันนี้ภาพรวมฝนจะอยู่ที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะ แต่ว่า โดยรายจังหวัดนะคะก็จะมีหลากหลายเลยวันนี้นะคะทางด้านพัทลุงสงขลาปัตตานีนะคะมีแค่ประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนเพชรบุรีประจวบนะคะสุราษฎร์นครยะลาและก็นราธิวาสมีฝนได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะส่วนชุมพรเนี่ยมีโอกาสที่มีฝนได้มากกว่าพื้นที่อื่นนะคะค่ะ
อือฮึ ค่ะตอบคำถามคุณอวยชัยคุณอวยชัยชัยบุรีสุราษฎร์สถานที่นี้เป็นสถานที่ทำงานของคุณอวยชัย <laughs> โอเค โอเค
แล้วก็บ้านอยู่ที่นคร
บ้านอยู่ที่หัวไซนครใช่ไหม
เราจำได้
ใช่ไหม
เราจำได้ อ่า
<laughs> ขอบคุณตัวเองที่จำได้
อ่าวันนี้ทางด้านชัยบุรีสุราษฎร์นะคะมีโอกาสมีเจอฝนเล็กน้อยถึงปานกลางได้ระยะแรกนะคะจากตอนก่อนเที่ยงนะคะจนถึงบ่ายอาจจะมีฝนเล็กน้อยได้บ้างนะคะแต่ว่าไม่ได้ทั่วนะคะจะไม่ตกตกที่คุณไม่ใช่ทำงานก็ได้นะคะ
อืม
แล้วก็บ่ายค่ำนะคะยังคงต้องระมัดระวังในเรื่องของฝนฟ้าคะนองอยู่นะคะแต่ว่าชัยบุรีก็โอกาสถึงยังน้อยกว่าทางด้านอ่าข้างในด้านในอย่างเช่นทางด้านพนมเคียนซาทางนี้นะคะ
แล้วก็ส่วนที่จังหวัดเอ่อนราธิวาสอำเภอเมืองที่คุณจรอยู่ล่ะคะ
ถ้าโซนอำเภอเมืองวันนี้ยังถือว่า ฝนนะคะถึงช้าถ้ามีก็คือถึงช้าแล้วก็เป็นลักษณะฝนฟ้าคะนองในตอนเย็นเลยแล้วกันนะคะแต่ว่าถ้าที่เราดูภาพถ่ายดาวเทียมเมื่อกี้จะเห็นว่าตอนล่างนะคะจะจะโล่งจากทะเลอันดามันแต่เราลองสังเกตดูมีมาเลมีที่บอกว่าถ้ามีก็คือจะเป็นตอนเย็นเพราะว่าเราจะมีเมฆนะคะอยู่ทางฝั่งมาเลเซียดังนั้นถ้าเกิดขึ้นมามีทางฝนในทางด้านนราธิวาสกับยะลาตอนล่างนะคะโอกาสมีฝนมากกว่าโซนอำเภอเมืองดังนั้นเมืองก็คือถ้ามีอาจจะเป็นฝนที่ที่เหลือขึ้นไปอะนะคะไม่ได้เป็นฝนที่เข้าพื้นที่โดยตรงนะคะค่ะ
อืม อือฮึ อือฮึ อืมค่ะดิฉันเอ่อรู้สึก ขำตัวเองว่าเดี๋ยวนี้รายงานพยากรณ์อากาศของเราเนี่ยดูเหมือนจะเป็นข่าวที่แบบว่ามันมากกว่าพยากรณ์อากาศ <laughs> มันจะมันจะมีความบันเทิงสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการนำเสนอข่าวพยากรณ์อากาศแซวคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะอ่าโอเค เดี๋ยวนะโอเค ตอบให้แล้วนะคะคุณจรค่ะโอเคงั้นเรามาต่อกันที่พยากรณ์อากาศของจังหวัดสงขลาค่ะ
ค่ะในส่วนของสงขลา สงขลา
วันนี้
มีธุระหลายเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะวันนี้สงขลานะคะมีฝนได้ร้อยละสามสิบของพื้นที่นะคะแล้วก็พื้นที่อำเภอส่วนใหญ่ที่จะมีฝนได้นะคะก็คืออยู่ทางด้านรัตภูมิหาดใหญ่คลองหอยโข่งแล้วก็ทางด้านสะเดานะคะ
<laughs> มาแล้ว อืม
หาดใหญ่อาจจะอาจจะไม่ถึงในโซนเมืองของหาดใหญ่นะคะเป็นโซนของทางด้านอ่าสนามบิน
อือฮึ
ค่อนมาทางด้านหลังด้านในนะคะค่ะ
อืมคุณธนพรบอกว่าหลากหลายชอบค่ะ <laughs> ดิฉันจะแบบว่าเอ่อถ้าไม่ทำอาชีพไม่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 จัดรายการวิทยุดิฉันจะไปขายหัวเราะดีกว่า <laughs> หามุก <laughs> หามุกมาคุยกับนักอุตุนะคะไม่ใช่แค่รายงานต้องมีอะไรให้ยิ้มและหัวเราะบ้างดีอ่าโอเคแหมเมื่อกี้ก่อนที่จะได้หัวเราะเราก็เราก็แบบว่ากุลีกุจอ <laughs> อกสั่นขวัญหายกันไปสักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมคะคุณพัชรีเออ คนฟังจะรู้ไหมเนี่ยว่าเราเจออะไรกันมาบ้างอะไรประมาณนั้นนะคะคนที่ชมอยู่นอนนี้นะคะฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะกดติดตามเพจของเราด้วยค่ะเราไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับอุณหภูมินะคะเมื่อวานนะคะวัดได้ สามสิบห้าจุดสอง องศาเซลเซียสนะคะซึ่งเป็นเกณฑ์อากาศร้อนนะคะวัดได้ที่ยะลานะคะก็คือทางด้าน ภาคใต้ตอนล่างนะคะส่วนที่อื่นๆนะคะอุณหภูมิน่าจะกำลังสบายนะคะอยู่ที่ประมาณสามสิบเอ็ดกว่าๆจนถึงสามสิบสามนะคะซะส่วนใหญ่นะคะค่ะ
อืม ต่อกันที่อุณหภูมิต่ำสุดภาคใต้วันนี้ค่ะ
ค่ะในโซนของอุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้วัดได้ ยี่สิบสามจุดศูนย์ องศาเซลเซียสนะคะอยู่ใกล้ๆเรานะคะอยู่ที่สนามบินหาดใหญ่สงจังหวัดสงขลาค่ะ
ค่ะ ปิดท้ายปริมาณฝนสถานี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ดโมงเช้าเมื่อวานจนถึง เจ็ดโมงเช้าวันนี้ค่ะ
ค่ะในส่วนของฝนนะคะก็จะเห็นว่าอ่าเกือบละโอเคก็เห็นว่ามีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะว่าฝนมากสุดได้ สิบแปดจุดหนึ่ง มิลลิเมตรนะคะที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพรโอเค
โอเค เรียบร้อยนะคะ เราก็ลุ้นกันเรียบร้อยนะคะ ได้สูบฉีดช่วงเช้า โอเค หมายถึงว่าลุ้นกัน ลุ้นนิดลุ้นหน่อยสนุกและตื่นเต้น เลือดจะได้สูบฉีดช่วงเช้านะคะ ไม่มีอะไรจะลุ้นไปกว่านี้แล้วค่ะ คุณธนพรมาดูรายงานพยากรณ์อากาศนะคะ ลุ้นทุกวัน <laughs> ลุ้นกันทุกวัน คนที่ดูอยู่ในช่องทางแพลตฟอร์มเดิมก็อาจจะไม่รู้ว่าเรามีลุ้นอะไรกันบ้างนะคะ ยังไงฝากเข้ามากดติดตามช่อง TikTok ด้วยนะคะ คุณจร คุณอวยชัยนะคะ ค้นหา ดีเจสุภาวดี อินดี้สักหน่อย แล้วก็กด Follow กดติดตามกันได้เลย ทิ้งท้ายวันนี้ค่ะ คุณพัชรีคะ พี่น้องชาวเรือ ชาวประมงเราเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับพี่น้องชาวเรือชาวประมงนะคะ วันนี้ก็ยังคงต้องระมัดระวังในเรื่องของฝนฟ้าคะนองนะคะ ในช่วงบ่ายถึงค่ำนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ทางด้านตอนล่างที่เป็นฝนฟ้าคะนองเอ่อเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยเอ่ออย่างอย่างที่เห็นในเรดาร์สถิตเมื่อกี้นะคะ แล้วก็มีลมกระโชกด้วย ส่วนทางตอนบนนะคะ ก็วันนี้ก็ยังถือว่ามีมีลมแรงอยู่บ้างบางช่วงบางเวลาก็ให้เพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรืออย่างอย่างอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะค่ะ
อืมโอเคเวลาเราใช้เวลาไป พอสมควรเลยนะคะสำหรับการรายงานพยากรณ์อากาศในเช้าวันนี้ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาพูดคุยกับเราที่นี่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์หาดใหญ่นะคะอยู่พัทลุงอยู่ นครศรีธรรมราชนะคะอยู่นราธิวาสอยู่จังหวัดไหนเปิดวิทยุนะคะฟังไม่ได้แต่คุณฟังออนไลน์ค่ะ indie dot on air dot one เช้านี้ขอบคุณว่าที่ร้อยตรีหญิงพัชรีประเทศนักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการค่ะรายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกเรากลับมาเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะคุณพัชรีคะเช้านี้ขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์มากๆเลยนะคะที่เข้ามาติดตามฟังแล้วก็ติดตามชมรายงานพยากรณ์อากาศในเช้าวันพุธวันนี้ค่ะ
ติดตามฟังข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในครั้งต่อไปสนับสนุนโดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์
สนใจลงโฆษณาในรายการลูกทุ่งอินดี้ติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด หก หก สี่ สี่
ยี่สิบแปด ปีลูกทุ่งอินดี้